รับบุญรับบุญรับปัญญามาฟังพร้อมกันนะครับเมื่อนี้นะครับที่นิมนต์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนะครับได้มาบรรยายธรรมให้กับเฮาได้รับปัญญานะครับในหัวข้อเรื่องนะครับอำนาจในทางโลกกับอำนาจในทางธรรมต่างกันจังไดครับอ่าบรรยายตามสไตล์พระอาจารย์ดวงพรนะครับจำแนกแจกออกไปจังไดแน่นิมนต์ครับผม
ก่อนอื่นก็อ่ะรับบุญกันเนาะรับบุญเอาไปต่อยอดต่อบุญต่อสติปัญญาต่อความสามารถให้ทุกคนได้มีโอกาสช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาได้ยาวนานด้วยเถิด
สาธุ
จริงๆแล้วอำนาจทางโลกทุกคนก็ย่อมรู้นะว่าอะไรแม่นบ่อ่าอะไรเป็นอะไรเพราะจริงๆแล้วบนโลกใบนี้คนทำไมถึงแย่งกันมีอำนาจก็เพราะว่าอำนาจมันทำให้ทำอะไรได้หลายอย่างแม่นบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วอำนาจในการเงินนี่คือทางโลกครับเพราะฉะนั้นทางธรรมล่ะทางธรรมก็คือต่างกันโดยสิ้นเชิงเพราะอะไรเพราะว่าทางธรรมคือต้องแปลสภาพเรียกว่าทรัพย์ภายนอกมาเป็นทรัพย์ภายในต่างกันไหม
ต่าง
คือพระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่ามีท่านหงายมือขึ้นมาว่ามีคือไม่มีพอคว่ำมือก็ไม่มีใช่ไหม
ครับผม
อืม แล้วก็ไม่มีคือมีเห็นไหมนี่คืออะไรไหนตีความหมายดิมีคือไม่มีไม่มีคือมีเห็นไหมทุกอย่างแค่พลิกฝ่ามือใช่ไหม
ใช่
อ่าพอพอพอพลิกฝ่ามือแบบนี้จับได้ไหมจับได้แต่มันจับข้างล่างนี้ใช่ไหม
ครับ
แต่พอพลิกอีกทีบอกมีอันนี้ไม่มีมีเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็คือให้มีทรัพย์ภายในนั่นเองเพราะว่าอย่างอำนาจในทางโลกคืออันดับแรกเลยคือมีเงินมีอำนาจจึงเรียกว่ามีวาสนาที่ล้นพ้นแมนบ่
ครับผม
ทางโลกแต่ทางธรรมล่ะต่างกันคือไม่มีไม่มีแบบนี้ใช่ไหมอ่าไม่มีแบบที่ที่พูดไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับผม
อืมแล้วทางโลกอ่ะทางโลกยิ่งต้องมีพรรคพวกเยอะๆแมนบ่
แม่นครับ
ให้มีมากเท่าไหร่ยิ่งดีเป็นต่อแมนบ่ใครพวกเยอะก็ถือว่าได้เปรียบแมนบ่ทางโลกแต่ทางธรรมล่ะทางธรรมก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงก็คือพระพระพุทธเจ้าท่านให้โดดเดี่ยวแต่เพียงผู้เดียวแมนบ่
ครับ
อืม ยิ่งต้องโดดเดี่ยวแต่เพียงผู้เดียวยิ่งดีแม่นบ่
ครับผม
อืม ไม่วุ่นวายเห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะแล้ว พระพุทธเจ้าท่านให้เราตนสอนตนได้ใครจะเหมือน จิตสอนจิตได้ใครจะเหมือนแม่นบ่ และทีเนี้ย ทางธรรมล่ะ ที่เรามาทำกันจริงๆเนี่ย เราต้องให้ครูบาอาจารย์สอนใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เห็นไหมเพราะอะไรก็เพราะว่าเรายังสอนตัวเองไม่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม ถ้าความเป็นจริงก็คือเป็นเช่นนั้นแต่ถ้าใครที่เรียกว่าสั่งสมมาแล้วหลายภพหลายชาติอย่างพระพุทธเจ้า ก็คงจะทำได้เหมือนท่านแม่นบ่ แต่จะมีสักกี่คน ที่จะเรียกว่า ฟังอะไรคำเดียวแล้วรู้เรื่องแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืมมันยาก ทางโลกกับทางธรรมมันต่างกันตรงที่ว่าทางธรรมเนี้ย ยิ่งต้องพยายามโดดเดี่ยวให้มากแม่นบ่
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องมีพรรคพวกเยอะ เพราะว่าตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนพระพุทธเจ้าท่านบอก เห็นไหมแต่ทางโลกนี้ต้องมีพรรคพวกให้เยอะ มีพรรคพวกมากเท่าไหร่นั่นถือว่าเจ๋งแม่นบ่
แม่นครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทางโลกก็คือต้องเลี้ยงดูปูเสื่อกันให้ดีแม่นบ่ ต้องดูแลกันไว้เยอะๆแม่นบ่
แม่นครับ
แม่นบ่แม่นยายบัด
แม่น
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเห็นไหมสำคัญไหม ต่างกันไหมทาง
ต่าง
ทางธรรมเป็นยังไง
ทางธรรมโดดเดี่ยว
อ่าต้องโดดเดี่ยว
เจ้าค่ะ
อ่าไม่ได้ต้องไปมัวแต่เอาพรรคเอาพวกอยู่ไปไม่ได้แม่นบ่
เจ้าค่ะ
แม่นครับ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นน่ะทางธรรมเนี่ย ต่างกันก็ตรงที่เราต้องอยู่เงียบแม่นบ่
ครับ
เงียบสงบยิ่งดีแม่นบ่
แม่น
ไม่มีใครเลยยิ่งดีใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าเราจะ ไม่ เรียกว่าไม่สับสนไม่วุ่นวายแม่นบ่
แม่น
อ่าแต่ถ้าอยู่กันหลายคนจอกแจ๊กจอแจ เป็นไง อารมณ์ฟุ้งซ่านแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เดี๋ยวคนนั้นก็พูดเรื่องนี้คนนี้ก็พูดเรื่องนั้นคนนั้นก็โน่นนี่นั่น คุมสติไม่อยู่แม่นบ่
แม่นครับ
แม่นค่ะ
เห็นไหมว่าทางธรรมเขาให้เราฝึกฝนโดยที่ตนและเป็นที่พึ่งแห่งตนก็คือหมายถึงความหมายก็คือให้อยู่ เพียงลำพังยิ่งดี ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งดี เห็นไหมแต่ถ้าอยู่กันหลายคน ก็ควรปิดวาจาเห็นไหม เราปิดได้ไหม ได้เป็นระยะระยะ <laughs> เนาะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เราก็ยังเรียกว่ายังต้องฝึกฝนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม เพราะการที่เรา เอาตาหูลิ้นกายใจของเราไปรับรู้ภายนอกเนี่ย ทางธรรมเขาบอกว่าขาดทุน เห็นไหม แต่ทางโลกอ่ะ ทางโลกนี่ถ้าหูตาลิ้นกายใจไม่ทันโลกไม่ทันเหตุการณ์ เขาว่าหลอยโทษมันบ่
แม่น
หีไปอยู่ใส่มาแม่นบ่
แม่น
อืม
ตกข่าว
เป็นจังจะบ่ฮู้แม่นบ่ เอาแล้วปฏินิเห็นบ่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงครับทางโลกกับทางธรรม แล้วบนโลกใบนี้คือเนรมิตได้ทุกอย่างคือเงินเป็นบ่
ครับผม
แม่น
ค่ะ
แต่ในทางธรรม ต่างกันโดยสิ้นเชิงอีกเหมือนกัน ก็คือ เงินไปเนรมิตเอาไม่ได้ แต่เราต้องเหมือนเราต้องแลกเป็นเหมือนแลกเปลี่ยนตั๋วมันบ่
ครับ
ค่ะ
คือเอาเงินทานออกไป แล้วเราจึงได้บุญมามันบ่ เหมือนเหมือนเปลี่ยนค่าเงินมันบ่
ครับผม
ค่ะ
เป็นบุญ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ตีค่าเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นมันบ่
แม่นครับ
เหมือนเราไปแลกเงินต่าง ชาติแต่นี่เหมือนไปแลกเงินต่างดาวเนาะ
อืม
เออมาว่าให้มันขังจักหน่อย เวอร์วังอลังการสักหน่อยเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะก็เอา จักสิว่าจังไหนล่ะเนาะมันก็เป็นจังซั่นล่ะเนาะเออนะมันแต่ว่าจังซั่นแม่นบ่อืม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นบุญไหม มันจังสิเปรียบไว้อย่างมันจังสิคุ้มแม่นบ่เจ้าบุญเนี่ย เพราะฉะนั้นมันจับต้องไม่ได้ก็เลยต้องแลกเปลี่ยนดาวอังคารแล้วกัน เออ เงินดาวอังคารดีไหมอืมเพราะฉะนั้น พูดไปงั้นแหละแล้วแต่อะไรก็ได้ที่เราเปรียบเทียบแล้วเราพอนึกภาพออกแม่นบ่
แม่นครับ
อืม เนี่ยคืออำนาจ ในทางธรรมก็คือใช้บุญครับ อ่า บุญเท่านั้นคุณจึงได้เปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆได้ พอสมควรตามบุญตามวาสนาแม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะ
แม่นครับ
อืมอันนี้เห็นไหมว่าอำนาจต่างกัน เราจะต้องแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนาภายในแม่นบ่
แม่น
บอกจะสิถือบ่
อืม
ถูกครับ
คือค่ะ
เออเพราะฉะนั้นน่ะทรัพย์ภายในเท่านั้นที่จะเอาไปได้แม่นบ่
แม่น
แม่น
ทรัพย์
ครับ
ค่ะ
ภายนอกเนี้ย อืมก็บอกแล้วอย่าเผลอมันหายได้แม่นบ่
แม่น
ครับผม
ค่ะ
เออแต่ถ้าเป็นทรัพย์ภายในเนี่ย นอนหลับอยู่ก็ใครก็ขโมยไม่ได้แม่นบ่
ครับผม
ค่าเอาก็ไม่ได้ครับ อืมเพราะเอาไปด้วยอยู่แม่นบ่ เสี่ยงไว้แล้วแม่นบ่เรียบร้อยครับนะเพราะฉะนั้นจิตของเรานั่นเองเอาไปด้วย ทุกอย่างเอาไปด้วยแต่บนโลกใบนี้ เรามีทุกอย่างแต่มันต้องกองไว้บนโลกใบนี้ อืมที่ว่าเป็นของใครยังไม่รู้แม่นบ่
ครับ
เขาอาจจะคดโกงเอาแบบง่ายๆก็ได้แม่นบ่
แม่นครับ
อืม ทำยังไงก็ได้ที่ตลบหลังกันทำได้หมดแม่นบ่ อืมเพราะฉะนั้นอ่ะความฉลาดบนโลกใบนี้ เอาไปใช้ในทางธรรมไม่ได้ครับ เพราะว่าในทางธรรมแล้วพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนโง่คือคนดี คนดีคือคนโง่ พระพุทธเจ้าท่านพูดอะไร หืม คือว่าจังสันเนาะปะที่นี่ ฮะ
นิมนต์ขยายความครับผม
เออเห็นบ่ ก็คนโง่คือคนดีคนดีคือคนโง่พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้อายายไผ่ว่าไงพระพุทธเจ้าทำไมพูดอย่างนี้ ยายบัต
ไม่ แม่บอกบอกเข้าใจนิมนต์หลวงบรรยายสาธุ
อืม อืม ก็คนโง่ไม่กล้าทำผิดใช่ไหม
โอ้
แล้วคนดีก็คือไม่กล้าทำผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ย่านมันบ่
น่ะใช่ เออ
บ่บ่กล้าดอกมันบ่
น่ะ แม่น
อ่าเพราะว่ายอดมันโง่เนี่ยมันก็บ่กล้ามันบ่
แม่น
ใครพูดสลาดมันไปโลดมันบ่
แม่น ไปคุณ
อืม พระพุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าคนโง่คือคนฉลาด แต่มันฉลาดไปในทางดีแม่นบ่
ครับ
อืม
ฉลาดไม่ทำผิดแม่นบ่
แม่น
แม่นครับ
น่ะมันต่างกันตรงนี้ครับ แต่คนฉลาดทางโลกเขาก็คือ เขาทำดำให้เป็นขาวได้มันบ่
แม่น
ทุกอย่างเขาย้อมได้หมดมันบ่
แม่น
เออ ทุกอย่างแปรเปลี่ยนได้ ตามปัญญาของเขามันบ่
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นคนดีอะแปรเปลี่ยนได้ไหม พอเปลี่ยนแล้วมันมันตรงไปตรงไปไหมแม่นบ่
น่ะ
เปลี่ยนบ่ได้แม่นบ่ ยอดมันโง่
อืม
เห็นไหมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าคนดีคือคนโง่คนโง่คือคนดีแม่นบ่
ครับผม
ไม่กล้าละครับ คือตายก็ตายถิ่มซื่อๆแม่นบ่
แม่น
แม่นครับ
น่ะเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านพูดไว้ไม่มีผิดเลยครับ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าใครก็ด่าว่าเราโง่ก็จะสาธุแสดงว่าเราดี แม่นบ่
<laughs> แม่นครับ
แม่น
เออ รีบสาธุเอาบุญนอนบ่
ครับผม
เออเพราะว่าคันสลาดก็สิได้เป็นคือเพิ่น แม่นบ่
แม่น
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าโกรธ จริงๆแล้วเราไม่ให้เครียดนั่นเองมันบ่
ครับ
อืมเขาจะว่าเราเป็นยังไงก็ดีไม่เป็นไรเพราะว่า เนี่ยคนพูดอยู่เนี่ยก็สมัยก่อนก็เคยด่าตัวเองว่าโง่เป็นควาย ว่าเจ้าของเนี่ยไม่ได้ว่าไผครับว่าเจ้าของนี่แหละว่าโง่เป็นควาย ย้อนอย่าง ควายมันก็ยังสลาดกว่าเฮ้าผุนนี่ย้อนอย่างควายมันเจ้าของอันไล่ไปกินยาทั้งพี่ทั้งพี่นี่คันว่าเจ้าของเผลอปุ๊บมันยังลอยไปกินเข่าเขาอยู่เหมือนบ่
อืม ครับ
มันยังหูวันมองนั้นเป็นตาขินแม่นบ่
แม่นครับ
ค่ะ
แต่บัดเฮาบ่ลอยแม่นบ่ เออบ่กล้าฮอดลอยสิไปกินของของเขาแม่นบ่
แม่น
แม่น
เออโง่กว่าควายบ่
อืม
นั่น โง่โง่ปันหนังโง่โง่โง่จนว่า แทงกินขี่ควายพุ่นแม่นบ่ เอาผักหญ้าอะไรทุกอย่างเนี่ยเขาเอาขี้ควายมาใส่ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เออผักมันรีไซเคิลกินขี้ควายแล้วเราก็มากินผักแม่นบ่
แม่นครับ
เห็นบ่เขากินเนื้อควายเขามากินขี้ควายแม่นบ่ โง่ซ้ำใดเบิ่งเอาลูกแม่นบ่
แม่น
อืม เขากินเนื้อมันแซ่บๆเขาเกิดว่ากินขี้มันดิ ผักก็มารีไซเคิลให้เฮาแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
โง่ซ้ำใดแม่นบ่เออก็จงรับแม่นบ่รับซะแต่โดยดีว่าโง่แม่นบ่
ครับ <chuckles>
อืม เพราะว่า ไผสิมาโง่นำเฮาก็มาบ่โง่ก็บ่เป็นหยังเฮาสิ สาธุนำแม่นบ่
แม่น
สาธุก็ได้บุญแหมเห็นบ่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราลำบากเลยแม่นบ่
<chuckles>
แค่สาธุแค่อนุโมทนากับเขาเราก็ได้บุญแม่นบ่เพราะฉะนั้นจะไปยากทำไมนั่งสาธุทั้งวันแม่นบ่
แม่น แม่น
ค่ะ
นอนสาธุนั่งสาธุโอ้ยเป็นบุญหมดแล้วแม่นบ่ อืมเสร็จไปยากเองอย่าง เออเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันว่าทางโลกอ่ะ ต้องวิ่งใส่แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
ทางธรรมคือต้องนั่งเฉยๆแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
อย่าไปยากกับเขาแม่นบ่
แม่น
เออ แต่แหกปากได้ก็แหกปากจังน้อยแม่นบ่
แม่น
<laughs> แหกปากเทศอันนี้แม่นบ่เทศให้มันดังๆแม่นบ่
แม่น
จังซั่น
ครับผม
เออ อืมเพราะฉะนั้นก็คือ การที่เราจะไปอ่าแย่งกับเขาในทางโลก มันบ่คือแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะเราก็คือต้องอยู่อย่าง พอเพียงของเราเท่าที่ควรแม่นบ่
แม่น
แต่ก็อยู่อย่างเปิดเผยได้แม่นบ่
แม่น
ค่ะ
อืม อยู่กับความเป็นจริงนั่นเอง เขาว่าโง่ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณครับแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าขันบ่โง่ก็บ่ยุจะสิดอกแม่นบ่ อืม ยอมรับมันหน้าตาสวยนี่แม่นบ่
แม่น
เออคนสลาดบ่อยู่ดอกจะเสียไปอยู่ร้อยล้านพันล้านพุ่นแม่นบ่ เออไปอยู่หม่องมันเจริญพุ่นน่ะแม่นบ่งามๆพุ่นแม่นบ่อืม เออ จักปีแล้วห้องแอร์ก็บ่ได้นอนนำเขาจักเที่ยแม่นบ่อืม <laughs> เห็นบ่
อืม
อืม เลยจะเห็นเป็นยางห่างนั่นล่ะแม่นบ่ห้องแอร์
ครับ
ค่ะ
แม่นบ่
<chuckles> แม่น
อืมเพราะฉะนั้นก็พอละลาบ่เป็นหยังดอกแค่เห็นซ้ำนั่นก็ดีแล้วแม่นบ่
แม่น
แม่นค่ะ
เต็นท์หลังหนึ่ง
อย่าฝ่าไปนอนมันเถอะ
พัดลมตัวหนึ่งพอแล้ว <chuckles>
เอ้ ยดีก็จะมีผัดอันนึงก่อนเนาะ
ครับ
อืมแต่ไฟดับเอากว่านั้นน่ะ อ่าผัดไผ่ผัดมันบ่ผัดมือแม่นบ่
ครับ
นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้รู้แล้วนะว่าอ่าอำนาจทางโลกกับทางธรรมต่างกันเนี่ยอำนาจทางธรรมก็คือ ต้องสะสมบุญไว้ที่จิตของเราเมื่อจิตเรามีบุญมากๆก็สามารถใช้พลังจิตหรือพลังแห่งบุญ ยฤทธิ์ที่จะอาจจะไม่ต้องบังคับบัญชาแต่ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แล้วแต่เหตุปัจจัย
ครับผม
ทางโลกก็คือต้องใช้อะไร
ใช้เงิน
ใช้อำนาจเงิน
ครับ
อำนาจเงินแล้วมียศมีตำแหน่ง มีอำนาจที่เปี้ยงเปี้ยงออกได้ก็คือนั่นก็คือทุกอย่างก็เป็นเรื่อง ทางโลกไปแม่นบ่
แม่น
ทางโลกถึงยังไงก็เอาไปด้วยไม่ได้
แม่น
ที่เอาไปได้ก็คือทางบุญเท่านั้น บุญกุศลเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต่างกันตรงนี้ครับต่างที่ทางโลกคือต้องกองไว้ครับเหลือแต่หน้าตาชื่อเสียงใช่ไหมเมื่อตายแต่ถ้าหากว่าทางธรรมเนี่ย ตายแบบอาจจะไม่มีอะไร ทรัพย์สินเงินทองอาจจะไม่มีอะไรเวอร์วังอลังการใช่ไหมแต่มีบุญไปแล้วครับเลือกที่ไปได้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้คือความจริงของทางโลกและทางธรรมอำนาจต่างกันอำนาจภายในก็คือบุญครับ นะอำนาจที่สูงสุดก็คือนำติดตัวไปได้ด้วยทุกภพทุกชาติเพราะฉะนั้นก็ขอฝากไว้ให้กับทุกคนได้อนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ได้มีโอกาสได้สั่งสมบุญมาแล้วทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติขอทุกท่านได้เจริญรุ่งเรืองและพ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเถิด
สาธุ